สนับสนุนโดยรู้ใจ .com ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์
สวัสดีค่ะ DailyC3 ตอนนี้ตอบคำถามจากทางบ้านนะคะที่ถามเข้ามาผ่านไลน์ของรายการเรานะคะว่ามีวิธียังไงในการบล็อกคลิปที่ไม่เหมาะสมผ่านทาง YouTube ได้บ้าง จัดไปนำเสนอเลยค่ะ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งส่งข้อความไลน์มาผ่านทางแอป Lotech ว่าลูกเอามือถือไปดูคลิปไม่เหมาะสมบน YouTube อะจะทำยังไงดี DailyC3 เสนอวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นง่ายๆ คือการเปิดโหมดจำกัดทั้งบนเบราว์เซอร์และมือถือ โหมดนี้จะคัดกรองเนื้อหาไม่เหมาะสมให้แสดงน้อยลง บนเบราว์เซอร์ให้เข้า YouTube เลื่อนไปที่ด้านล่างสุดค่ะ เพื่อเปิดโหมดจำกัด จากนั้นนะล็อกโหมดปลอดภัย เด็กจะไม่สามารถปิดการทำงานนี้ได้ เพราะต้องใช้รหัสผ่านบัญชี Google คุณพ่อคุณแม่ ข้อดีคือตั้งค่าทีเดียวทุกเบราว์เซอร์ที่ล็อกอินด้วยบัญชีนี้จะล็อกอัตโนมัติค่ะ ส่วนบนมือถือให้เข้าแอป YouTube แล้วเข้าที่การตั้งค่า เปิดการทำงานโหมดจำกัดค่ะ แต่สิว่าทางที่ดีที่สุดนะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรปล่อยให้พวกเขาเล่นอยู่คนเดียว ควรจะเล่นไปพร้อมๆกันกับลูก คอยแนะนำดูแลสิ่งที่ถูกต้อง เขาจะได้ใช้งานเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพ และให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเอง โดยไม่มีช่องว่างเหล่านี้ค่ะ
ปัจจุบันมีคลิปบน YouTube หลากหลายประเภทด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมแชร์กันได้ผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ